ทานข้าวแล้วเหรอครับ ทานข้าวหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะ
ชื่อพินใช่ไหมครับเนี่ย พิน พรุ่งนี้ผมว่าจะถ่ายสัมภาษณ์คุณด้วยครับ สักสายๆหน่อย
สัมภาษณ์คนอื่นก่อนก็ได้ค่ะ ฉันยังต้องทำงานบ้านหลายอย่าง
งานนี้คนอื่นทำแทนไม่ได้หรอครับ
งั้นเป็นช่วงบ่ายๆได้ไหมคะ
ได้ครับ บ่ายๆก็ได้